สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ ไฟไหม้นะทุกคน <laughs> ไฟไหม้ในที่นี้ก็คือ เพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วก็มาตัดต่อคลิปนี้เลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไม่มีคลิปให้ดูนะเกี่ยวกับเกม Last Day on Earth นะครับ พอดีว่าไปเยี่ยม ไปเยี่ยมน้องสาวมานะ ก็โอเคครับ เพิ่งถึงบ้าน มาลุยกันเลยดีกว่านะ ก็วันนี้ครับเราจะ เราจะไปที่ป่าดงต้นสนกระดง อ่า ป่าต้นสนกระดงต้นสนนะครับ ไปทำอะไรก็จริงๆคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้พักใหญ่หนึ่งแล้วนะ เออ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ช่วงไหนดีก็เลยตัดแยกแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็ได้เวลาพอดีนะ หมายถึงว่าประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงพอดีนะครับ มา เดี๋ยวเข้าเนื้อเรื่องในที่ตอนเล่นเลยนะ ตัดไปตอนที่ผมพากเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราต้องเก็บของให้หมดเลยนะทุกคน เห็นไหมว่าถ้าเราเก็บของอ่ะ มันจะมีแต้มขึ้นบวกสี่ใช่ไหมครับ นั่นคือแต้มฤดูกาลนะ ไม่ว่าเราจะตัดต้นไม้นะครับ เก็บผลเบอร์รี่ เก็บหิน เก็บไม้นะ หรือทุบหินเนี่ย มันก็ขึ้นแต้มหมดเลยนะครับ ใครที่กำลังสะสมแต้มฤดูกาลนะ สำหรับใครที่เติมเงินไปแล้วนะครับ ก็นั่นแหละนะ เก็บพวกนี้เพื่อเก็บแต้มฤดูกาลก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราฆ่าซอมบี้ก็ได้เยอะอยู่นะ แต่เก็บพวกนี้มันก็ได้เพิ่มไปอีกทีละสี่นะครับ ทุบหนึ่งครั้งก็ได้สี่นะ เก็บก้มเก็บหนึ่งครั้งก็ได้สี่นะ ก็อย่างที่เคยบอกนะครับ ว่าผมอาจจะเติมเงินก็ได้นะ เพื่อเอา อ่า กระปุกเกียร์อีกหนึ่งอันที่หายากๆนะครับ ตามที่หลายๆคนได้แนะนำผมไว้นะ ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทุกๆคำแนะนำที่บอกกันมานะครับ ไม่ว่าจะเกมอะไรก็แล้วแต่นะ แต่เดี๋ยวผมจะเลือกเอามาใช้ละกันนะครับ เพราะแต่ละคนก็มีแนวทางเป็นของตัวเองนะ บางคนแนะนำแบบอาจจะตรงข้ามกันนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขอเป็นคนเลือกแล้วกันนะ แต่ทุกคำแนะนำต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับช่วงก่อนหน้าเนี่ยผมชอบมาที่ดงต้นสนกับป่าต้นสนมากเลยนะ เพราะว่าเวลาเรามาขุดของอ่ะ หรือว่าเวลาเราไปค้นของอ่ะ มันจะมีที่มันเป็นรูปฟันเฟืองอยู่ที่ในแมปนะครับ เวลาเราค้นแล้วเนี่ยนะ มันมีโอกาสได้ของหายากไง ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนคอมโพสิตนะครับ ไฟเบอร์กลาส อ่า มีอะไรอีกนะที่มันหายากๆ ผ้ายาง เออ แต่หลังๆมานี่ผมรู้สึกว่า มันไม่มีอ่ะ ใช้คำว่ามันไม่มีได้ไหม เพราะว่า หลังๆมาเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ครับ เสื้อผ้าเก่าๆ ซองบุหรี่อย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่อะ ถ้าอยากให้ ถ้าสมมติอยากให้เกมมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ผมก็อยากให้ส่วนนี้กลับมานะ เพราะว่า มือใหม่จะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ อย่างพวกผ้ายางอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเราไม่ได้จากที่เนี่ย เราก็ต้องไปลุยที่ ห้องทดลองท่าเรือนะ ซึ่ง มันไม่เหมาะกับมือใหม่เลยอะ ขนาดเราที่เล่นมาพักใหญ่ๆแล้ว เราเรายังรู้สึกว่ามันเล่นยากขึ้นเลยนะ มันเล่นยากจริงๆนะ ไปบ่อยแค่ไหนก็รู้สึกไม่ค่อยชินนะครับ เหมือนกับ อ่าบังเกอร์บราโวเนี่ยนะ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนที่บอกไว้ว่าเราน่าจะได้ ตั้งแต่ครบตั้งแต่เมื่อวานนะครับ พอดีผมกะ เวลาผิดนิดนึงนะ เลยขาดอีกหนึ่งถังครับ เซ็งเป็ดเซ็งหังเซ็งไก่เลย <laughs> หืม อ่าเจอนี่ครับ เจอ รถยนต์นะ ซากรถยนต์ครับ เราน่าจะได้เครื่องยนต์ขึ้นสนิมกลับบ้านนะ อ่ะ คลิปที่แล้วมีน้องคนนึงถามผมมาว่า ทำไมผมถึง อ่า เก็บ เก็บเครื่องยนต์ขึ้นสนิมไปไว้ที่บ้านได้เยอะจังเลยนะ เพราะว่าปกติ ถ้าเป็น account ทั่วไปเนี่ย หรือคนทั่วไปเนี่ยนะ เขาจะเก็บได้แค่หกชิ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากเก็บเพิ่ม มันมีวิธีครับ วิธีง่ายๆเลยนะ อาจจะเป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆอะครับ ก็คือ ถ้าสมมติเรายกขึ้นมาจากซากเครื่องยนต์แล้วเนี่ยนะ ห้ามวางนะครับ ห้ามวาง ห้ามวางกับพื้นนะ คือต้องยกไปวางไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์เลยครับ ถึงจะเอากลับบ้านได้ แต่ถ้าคุณยกจากซากเครื่องยนต์ปุ๊บ แล้วก็วางปั๊บเลยเนี่ย บอกเลยว่ามันจะขึ้นแจ้งเตือนว่าที่บ้านคุณมีเยอะแล้ว ไม่สามารถเอากลับบ้านได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น ไขข้อข้องใจนะ สำหรับคำถามที่ถามมานะครับ ซึ่งเอาจริงๆตอนแรกผมก็งงเหมือนกันนะ พอดีผมไปส่องหลายช่องมา เฮ้ย ทำไมเขา มีเครื่องยนต์ขึ้นสนิมเต็มบ้านเลยวะ ทำไมเราเก็บได้แค่หกชิ้นวะ สรุปก็คือได้คำตอบมาอย่างนี้นะครับว่า ต้องเวลาเรายกขึ้นจากซากรถมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยนะ เราต้องยกไว้ที่หลังรถมอเตอร์ไซค์เลยครับ เอ๊ะ เหมือนเมื่อกี้พูดผิด เอาใหม่ คือเราต้อง ยกเครื่องยนต์ขึ้นสนิมจากซากรถยนต์เลยนะ แล้วก็ยกขึ้นมาที่ ด้านท้ายของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราถึงจะขนกลับบ้านได้นะ โอเคนะ <laughs> เข้าใจตรงกันนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมีความมึนๆนิดนึงนะครับ กลับมาถึงบ้านสามทุ่มกว่าแล้ว แต่ไม่ทำคลิปก็ไม่ได้นะ เกมนี้มัน มันเป็นเกมที่จุดประกายช่องผมให้มัน มีคนติดตามเยอะขนาดนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ทิ้งเกมนี้แน่นอนนะ แต่ตอนนี้ขอขับรถมอเตอร์ไซค์ไปตรงนั้นก่อนนะครับ ตรงที่มันเป็นซากรถมอเตอร์นี่ไงตรงนี้ จะได้ยกง่ายๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเรายกตั้งแต่ซากรถเนี่ยไปถึงรถมอเตอร์ไซค์ถ้าเราเจอซอมบี้เราก็ต้องวางพื้นวาง เครื่องยนต์ขึ้นสนิมกับพื้นอยู่ดีนะ พอวางกับพื้นเราก็จะหยิบไม่ได้อีกแล้วนะครับ เนี่ยมันมีวิธีแบบนี้นะ ถ้าสมมติใครอยากได้เครื่องยนต์ขึ้นสนิมไปย่อยที่บ้านนะครับ ก็ใช้วิธีนี้เลยนะ เห็นไหม แล้วก็เอากลับบ้านหรือเราเอาไปให้ช่างยนต์ที่ ปั๊มน้ำมันได้แล้วนะครับ มาต่อกันที่ดงต้นสนครับทุกคน นี่ ก็เช่นเคยครับ เก็บอ่า เบอร์รี่แล้วก็เส้นหญ้านะ เอาไป คาเป็น กล่องพยาบาลนะครับ คือจริงๆในกระเป๋าวิเศษเราก็มีอยู่สามร้อยกว่า กล่องนะ แต่เพื่ออนาคตของเราครับ เราก็คราฟไปด้วยนะ จะได้ย่น เวลาในการที่ผมจะไปฟาร์มตอนที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมไปฟาร์มตอนไม่อัดคลิปเนี่ย ผมจะไปทุบหินแล้วก็ไปตัดต้นไม้นะ ของมันจำเป็นทุกคน ไม้นี่เราต้องเอามาทำบ้านนะครับ ผมไม่ ผมเนี่ยไม่ได้อัปเกรดบ้านมาพักใหญ่แล้วนะ เพราะว่าผม เฮ้ย เอา เอาพูดเรื่องไหนก่อน <laughs> พูดเรื่องบ้านเราก่อนนะ คือยังไม่ได้อัปเกรด เพราะว่ายังขาดเหล็กกล้าแท่งเยอะมากอะตอนนี้ พอดีตอนนั้นเอาไปทำเป็นอะไรนะ เอาไปส่งของมั้งนะครับ ไปที่ส่งของที่ท่าเรือนะ ลืมไปเลยว่าบ้านเราก็ต้องใช้แผ่นเหล็กกล้าเหมือนกันนะครับในการอัปเกรดบ้าน ตอนนี้เราเจอบ้าน อุ้ยทำไมบ้านหลังใหญ่จังวะ อ๋อมันเป็นดงต้นสน โอเค ข้างล่างนี่น่าจะใหญ่มากๆอะ แต่ว่าประตูนะครับ ไม่ใช่เป็นประตูที่ต้องใช้แฮกเกอร์นะ ดังนั้นเนี่ย ข้างล่างก็จะยากระดับสองกะโหลกนะครับ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนละกันนะ เฮ้ยแล้วผมพกปืนมาหรือเปล่า เอาแล้ว <laughs> คือกลัวข้างล่างจะเจอซอมบี้โหดๆไง แล้วเราถ้าเราไม่พกปืนมานี่เราลงไปนี่อันตรายนะ ส่วนปืนที่อยู่ในกระเป๋าวิเศษผมก็ไม่ค่อยอยากจะเอามาใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีสถานที่อื่นๆที่มันโหดๆอะ ที่รอให้เราเอาปืนไปใช้อยู่นะ เอาไงดี ลงไหม ลงเถอะ ไหนๆเราก็มาเจอแล้วนะ โอกาสที่จะเจอแบบนี้มันน้อยมากๆนะครับ แต่ก่อนจะลงเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ซอมบี้รอบๆแมปก่อน ถามว่ามือใหม่ เหมาะไหมที่จะลงนะครับ หรือเราจะเสี่ยงลงไปดีไหมสำหรับมือใหม่นะ อ่า คือถ้าคุณเลือดไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบอะผมไม่แนะนำนะ อืม เราต้องดูอาวุธด้วยนะครับ ถ้าสมมติเราพกปืนมาพก พกดาบมาเชเต้หรือค้อนมานะครับ อันนี้ลงได้ แต่ต้องระวังหน่อย ต้องมีที่ฮิวเลือดเยอะๆหน่อยนะ แต่ถ้าใครแบบ ไม่ได้พก ยาหรืออาหารที่มันเติมเลือดไวๆมานะ แล้วอาวุธมีแค่หอกอย่างเงี้ยครับ ไม้พายแบบเนี้ย อย่าลงนะครับ เตือนแล้วนะ <laughs> เพราะว่าข้างล่างอ่ะมันเป็นซอมบี้ที่มันจะชอบมาเป็นกลุ่มนะ แล้วตบแรงมาก เลือดก็ถึกนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมไม่แนะนำเลยอะ เราเข้าใจตอนแรกๆที่เราเล่นเกมนี้นะครับ แล้วเราลงไปแล้วเราขึ้นไม่ทันนะ เพราะว่าเวลาเราจะขึ้นบันไดปีนขึ้นมานะ มันช้านะครับ มันจะรีโหลดนิดนึงอะ จังหวะนั้นก็คือซอมบี้มาตะปบครับ ทำให้เราตุยได้นะ แต่ถ้าใคร เข้าใจเทคนิคเรื่องปัดหน้าจอผมว่าลองก็ได้นะ ไม่เสียหาย เพราะถ้าเราปัดหน้าจอยังไงเราก็ออกมานอกแมปอยู่ดีนะครับ ก็แล้วแต่ละกันนะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยครับ ส่วนใครไม่เข้าใจเทคนิคการปัดหน้าจอก็คืออย่างนี้ครับ ปัดหน้าจอก็คือปัดหน้าจอทิ้งอ่ะ ถ้าเป็นใน Android ก็กดปุ่มสามปุ่มนะครับ ปุ่มปุ่มสามขีดอ่ะ แล้วก็ปัดเกมนี้ทิ้งเลยนะ อันนั้นก็คือเป็นการโกงเกมนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็น iPhone ก็คือปัดหน้าจอได้เลยนะ เห็นขีดไหม ขีดด้านล่างเนี่ย ปัดขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ ปัดเกมทิ้งไปนะ ค่อยเข้าเกมใหม่ครับ คุณก็จะรอดจากสถานการณ์อันโหดร้ายนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนสู้กับบอสตอนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปัญหาคืออย่างเดียวก็คือถ้าคุณลนคุณก็จะลืมเทคนิคนี้ไปแบบผมนะ ผมนี่ตายแบบเอ้าลืมทุกทีอะลืมแบบแบบลืมจริงๆนะครับ เฮ้ยตรงนี้ขุดได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนขุดแบบเนี้ยต้องเจอ คาร์บอนคอมโพสิตหรือไม่ก็เจออาวุธแล้วนะ อ่ะได้อาวุธก็ยังดี แต่เดี๋ยวนี้มันเนี่ยได้แบบนี้แล้วครับ เสียดายแทนมือใหม่ทุกคนเลยนะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นช่วงทดลองเกมไง เออทุกคนแล้วตอนนี้นะครับ ในเพจ Last Day on Earth เป็นเพจหลักนะ ของเกมนี้เลยครับ เป็นภาษาต่างชาติอะ เขาได้เกริ่นไว้นิดๆอ่านิดๆนึงนะ ว่า จากการทำแบบทดสอ่าสอบถามนะครับ ที่ได้ถามไปช่วงที่ มีฤดูการออกล่านะ ตามอีเวนต์การออกล่าเจ็ดปีนะครับ เขาสรุปมาแล้วว่า จะมีจระเข้เข้ามาในเกมนี้นะ จระเข้กำลังจะกลับมาในเกมนี้นะครับ ก็ไม่รู้เขาไปสำรวจใครมาบ้างอะแต่จะสรุปก็คือจระจระเข้นะครับจะเข้ามาใน จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเกมนี้นะ หลังจากที่เราได้ไปเจอกันในอีเวนต์การล่าสัตว์นะครับ ก็ยินดีกับคนที่รอจระเข้เลยนะ ส่วนผมนั้นก็เคยเกริ่นไว้ครับว่าจระเข้น่าจะมา <laughs> แล้วก็มาจริงๆนะ แต่ใจผมอยากให้น้องหมูป่ามาเหมือนกันนะครับ จริงๆมาหมดเลยก็ได้นะ แล้วก็สร้างแมปเสริมไว้ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แต่สรุปก็คือมาอย่างนี้นะทุกคน เราก็ อ่า ด้วยความเป็นประชาธิปไตยนะครับ อันไหนโหวตค่อนข้างมากแล้วก็ ต้องยอมรับนะ โอเค <laughs> ส่วนใครที่ไม่เห็นด้วยก็ มันมันมันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะ โอเคนะครับ เราข้ามเรื่องนี้ไปแล้วกัน มาเลยกันต่อครับข้างล่าง สังเกตไหมทุกคนว่าห้องมันมีเยอะมากเลยนะ จะเจอผู้รอดชีวิตไหมอ้าว ไม่ทันครับ ผู้รอดชีวิตกลายเป็นศพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยไอ ซอมบี้ตัวขี้เกียจวิ่งเร็วนี่นะ มันตีเร็วนะครับ แล้วคุณดูชื่อมันนะ ซอมบี้ขี้เกียจแต่วิ่งเร็วอะ มันยังไงยังไงนะ ขี้เกียจมันต้องเคลื่อนที่เชื่องเชื่องช้าป่ะ แต่ว่า มันต่อท้ายด้วยคำว่า อะไรนะ วิ่งเร็ว เออ คนตั้งชื่อกันนะ แต่โอเคครับ ก็ยังดีกว่าการแปลภาษาไทยของเกม Devil May Cry นะ เกมนั้นก็คือ ผู้ผู้หญิงก็พูดผม ผู้ชายก็พูดขา เออ แล้วบางอย่างก็คือแปลสลับแบบบางทีผมงงเลย เอ๊ะ อันนี้คนไทยแปลหรือเปล่า ชี้ใส่เลยนี่ เมื่อกี้ตบเราดีนักนะครับ ห้องแบบนี้มันเป็นห้องบอสนั่นไง ว่าแล้วเชียร์ อันนี้เจ้ายักษ์เถื่อนนะครับ ต้องระวังด้วยนะ ตบแรงนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย ใช้เทคนิคบักประตูนะ ส่วนใครทำไม่เป็นก็นี่ครับ มันจะมีจังหวะที่ อ่า เจ้ายักษ์เถื่อนมันง้างมือ จังหวะที่มันง้างมือเราก็หลบ พอมันต่อยเสร็จเราก็ฟันเลยครับ แต่ต้องหลบอยู่หลังประตูนะ กะจังหวะให้ดีนะครับ กะระยะให้ถูกด้วย บอกเลยว่าคุณจะประหยัดอาวุธไปได้เยอะมากๆนะครับ มากๆแบบมากๆเลยนะ เฮ้ย เจอถังแก๊สแดงทุกคน เอากลับไปใส่รถ เอ ที วี ได้ไหม เดี๋ยวนะ เติมเสร็จละ ชุดจะพังแล้วอะ เนี่ยครับ ถังแก๊สแดงเอากลับบ้านได้ไหม ใช่ไม่ได้เหรอ น่าจะเอากลับบ้านได้นะ เหมือนไอ้ตรงนั้นอะเหมือนไอ้ ถังแก๊สที่อยู่ตรงโมเตลร้างครับ ที่เราเอาไปใช้ระเบิดทางเข้าอะครับ มันก็ถังแก๊สแดงเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ทำไมมันเอาไปใส่รถ เอ ที วี ไม่ได้เนาะ หรือมันคนละขนาด ใส่เข้ากันไม่ได้ แบบนี้ปะ ไม่รู้นะครับ อันนี้พูดมั่วๆไปเลย เฮ้ย เข้าไปช่วยก่อนลูกๆทันไหมไม่ทันว่า ช่วยได้คนเดียวเหรอ โอ้ยเศร้าเลยอะ เฮ้ยทำไมมันขึ้นขีดแดงๆข้างล่างอะ ไม่เอาดิ ไม่ฟัน มันต้องมีคนรอดสักคนครับ โอ้ยเราขอโทษนะเมื่อกี้เรา หรือมันบังคับให้ตายอยู่แล้ววะ อ๋อนี้ห้องขังนะครับ โอ้ยเซ็งเลยทุกคนช่วยเขาไม่ทันน่ะ อะไรอะเราซวยแล้ว หนีไปหนีไปหนีไป เราจัดการเองข้างใน ยังดีนะยังมีคนรอดชีวิตนะครับ อุ้ยอาหารหมา เนี่ยทุกคนถ้าสมมติใครอยากได้ skill เพื่อนแท้นะครับ ผมไปอ่านเว็บฝรั่งมาเขาบอกว่าก่อนจะผสมพันธุ์น้องหมาเนี่ย ให้เราเอาอาหารหมาไปใส่ให้ก่อนนะครับ แต่ต้องเป็นน้องหมาเพศผู้ เวล เวลสามหรือเวลสี่นี่แหละนะ แล้วก็ตัวเมียเวลสามเวลสี่เหมือนกันนะครับ ผสมกันแล้วเนี่ยอย่ากดสืบทอดนะครับ มันจะมีโอกาสสูงกว่าการให้อาหาร อ่า การให้ไก่แล้วก็การให้เนื้อหมูนะ เผื่อใครอยากได้ น้องหมา skill เพื่อนแท้นะครับ ก็ลองดูได้นะ ส่วนผมได้มาเยอะแล้วไง ถ้าอยากได้จริงๆก็อยากได้ร็อตไวเลอร์ที่มันสายกัดหรือไม่ก็ น้องหมาคองกี้นะครับ ไซบีเรียนก็ได้นะ ตัวไหนก็ได้เอามาเหอะ <laughs> มีเพื่อนแท้ ลองคิดดู เออลองคิดดูนะทุกคน ถ้าสมมติผมมีไซบีเรียนเป็นเพื่อนแท้แล้วเอามาด้วย โอ้โห เท่นะ เอาไปเดิน โซนป่าหิมะนะครับ ผมว่าฟิน นะครับ พาน้องกลับไปบ้านเกิดสักหน่อยนะ นี่เรียบร้อย ไอ้ห้องนี้ มันมีกี่ห้องอ่ะ มีสองห้องนะครับ สามห้อง อันนี้ห้องน้ำ เฮ้ย ตรงนี้เครื่องซักผ้ามีของด้วยเหรอ ขอดูก่อนนะ ถ้าได้ได้เศษผ้ามาสองอันครับ ช่วงนี้เศษผ้ามองแล้วเหมือนเป็นสมบัติเลยอะ <laughs> มองมองเศษผ้าเป็นทองเลยครับตอนนี้ เพราะว่าเราต้องคราฟกล่องพยาบาลไว้ใช้เยอะๆนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อาเจนพิษ ทำไมอยู่ที่เนี้ย โอ้ยโดนทีเสื้อผ้าพังเลยนะ เวรแล้วไง อยู่มุมอับนะครับ ถ้ามันพ่นอีกทีก็คือเลือด เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน ดูดิมันพ่น ไม่คิดว่ามันจะอยู่ตรงนี้ เออหนีละ หลบก่อน โอ้โห เกือบตายทุกคน เสื้อผ้าเกือบพังครับ หมวกพังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ข้างในมีอะไรอะขอของดีๆหน่อยได้ไหม ขอปืน เอ็ม สิบหก ปืนบาซูก้าอะไรอย่างนี้ได้ไหม เหมือนจะดีนะ แต่ว่าก็ได้อยู่นะครับ เอาไว้เติมรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะ อ่า ทุกอย่างมันสำคัญหมดเลย ยังมีอีกห้องหนึ่งนะครับ คือห้องตรงนี้ ฟลินต์ เฮ้ยผมจำได้ว่าฟลินต์นี่มันยิงเราไม่ใช่เหรอ นั่นไง ยังไม่ทันจะ แล้วอาวุธไม่มีด้วยนะ ปืนไทยประดิษฐ์เลยจะสู้ปืนพก ทำไมปืนมันยิงเร็วจังเลยอะ ฟลินต์ เอาไปยืนให้มันยิงเฉยเลยดูก่อน เจ็บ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  อ่ะ มา ยิงก็ยิงไปเดี๋ยวเราเอาอาวุธระยะใกล้โจมตีนะครับ ตอนนี้ กินกัน <laughs> จะตายเอานะ มันใช้ปืนดูดิ เนี่ย นี่คือสาเหตุหนึ่งนะที่ผมบอกว่าถ้าไม่มีปืนอย่าลงมานะครับ หรือดาบ หรืออาวุธที่โจมตีแรงๆ โอ้โห มีฮิวเลือดด้วย ทำไมมันโจมตีเร็วจังเลยอะ ฟิน จะฮิวเลือดเพิ่มไหมอะ อ่าโอเค ฟินเอ้ย ได้ชุด ใส่ชุดเลยแล้วกันนะ โอเค เออ เฮ้ย มีของครับ นี่คือสาเหตุหนึ่งนะที่ผมบอกว่าผมไม่แนะนำให้มือใหม่ลงอะ เพราะว่าบางทีอะ เราอาจจะไม่ได้โชคดีแบบผมไง ผมยังพอมีอาวุธที่มันโจมตีไวอะ แต่ถ้าทุกคนอยากลองก็ได้นะครับ ไม่ได้ห้ามนะ แต่ต้อง ต้องระวังกันด้วยอะ แต่บางทีลงมาอาจจะไม่เจอแบบนี้ก็ได้ครับ อาจจะเป็นบ้านเล็กๆนะ ซึ่งถ้าเป็นแบบหลุมหลบภัยเล็กๆก็ไม่น่าจะโหดเท่านี้นะครับ ก็โอเคนะ เป็นคลิป ไฟไหม้ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เร่งรีบในการทำนะ พอดีอัดคลิปไว้ไง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะรวมกับอันไหนดีนะ แล้ววันนี้เราก็เหลือเวลาประมาณนี้ก็เลยอัดเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน อ่า อ๋อ แล้วก็มีคำถามหนึ่งถามว่า ปกติอะ ถ้าสมมุติเราขับรถมอเตอร์ไซค์เสร็จเนี่ย เราจะใส่ ของในมอเตอร์ไซค์ได้แค่สี่ชิ้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากใส่เพิ่มขึ้น เราก็ต้องเอาของนะครับมาอัปเกรดนะ ที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้นะครับ ก็คือเอาของเนี่ยไปให้กับช่างยนต์นะ ซึ่งของที่จะให้เนี่ยก็คือของที่ใช้ขับรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยครับ เครื่องยนต์ขึ้นสนิม จะบอกว่าเครื่องยนต์ขึ้นสนิมเนี่ย ให้แต้มเยอะมากเลยนะ อ้าว แต่อันนี้ผมใส่ไปแล้วอะ วางก่อนนะ โอเค แล้วก็ของที่เหลือก็ตามนี้ครับเนี่ย เห็นไหมสิบสองชิ้นด้านขวามือนะครับ ก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆแหละ เหมือนอัปเกรดตัวเรานั่นแหละครับ แล้วก็จะมีทักษะให้เราเลือกนะ ซึ่งทักษะช่องเก็บของผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันนานแล้วนะครับ ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะ โอเค ทุกคน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ขออภัยในการที่ลงคลิปช้าแล้วก็เป็นคลิปที่ไม่ได้อัปเดตนะทุกคน โอเคนะครับ ไปก่อนนะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่ในวันถัดไปครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย